เอาละสวัสดีชาว Genshin ทั้งหลายไอ้พวกที่ไม่มีเวลาออกไปเหยียบหญ้าเพราะมัวแต่ฟาร์ม Genshin กันด้วยนะครับแล้วก็กูก็ด้วยเช่นกันกูก็ไม่มีเวลาเหมือนกันเพราะกูอาจจะเล่น Genshin นะครับวันนี้นะครับมาอยู่กับไกด์วิดีโอของ ไกด์อายาโตะ kamisato ayato นะครับผมก็คิดชื่อและช่วงรู้เรื่องใน 10 นาทีนะครับผมก็จะเป็นไกด์ที่จะรู้ทุกอย่างภายใน 10 นาทีนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงพรสวรรค์สไตล์การเล่นอาวุธ artifact นะครับผมกลุ่มดาว แล้วก็โชว์การลง Abyss นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็น take แรก take เดียวแล้วกูจะไม่อัดอีกแล้วนะครับขี้เกียจแก้หลายๆรอบแล้วเพราะงั้นไปกันเลยเอาล่ะมาพูดถึงหนุ่มหล่อ kamisato ayato กันดีกว่านะครับผมสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยก็จะเป็น DPS นะครับผมเป็นตัวทำ damage นะครับธาตุน้ำนะครับผมอยู่เป็น field ส่วนมากนะครับผมแล้วก็ให้ support นะครับคอย support เขานะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าพรสวรรค์ของเขานั้นจะเป็นยังไงนะครับเริ่มจากพรสวรรค์แรกนะครับก็การโจมตีปกตินะครับไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าโคตรเท่เลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ควรอัพนะครับเพราะว่าไม่ได้ช่วยทำให้อายาโตะเนี่ยทำ damage มากขึ้นเลย skill ธาตุนะครับผม Kamisato Art เคียวกะนะครับผมเป็น skill ในการทำ damage หลักของอายาโตะเลยนะครับผมพอเรากดแล้วเนี่ยอายาโตะจะเข้าสู่ stance ที่มีชื่อว่าทาคิเมกุริคันกะนะครับผมแล้วก็จะพุ่งไปในทิศทางที่เราเลือกนะครับพร้อมสร้างร่างโคลนพอโดน monster เนี่ยก็จะระเบิดทำความเสียหายน้ำเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับผมทาคิเมกุริคันกะนะครับผมเมื่ออายาโตะอยู่ใน stance นี้นะครับอายาโตะจะฟันเป็นดาบน้ำนะครับทำความเสียหายน้ำเป็นวงกว้างนะครับไม่สามารถทับด้วยธาตุอื่นได้ ระยะเวลาของ skill เนี่ยจะอยู่ที่ 6 วินาทีนะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 12 วินาทีนะครับ นั่นหมายความว่าอายาโตะเนี่ยมี downtime ที่ 6 วินาทีนะครับ ภายใน 6 วินาทีเนี้ยอายาโตะจะสามารถฟันได้ทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ ถ้าเรามี buff ความเร็วในการโจมตีเร็วเนี่ยก็ตีได้มากกว่านั้นนะครับอายาโตะนะครับในการฟันนะครับมันจะแบ่งเป็น 3 ครั้งนะครับ1 2 3 1 2 3นะครับจนครบ 15 ครั้งนะครับผมเปอร์เซ็นต์จะแยกกันนะ เพราะงั้นการฟันครั้งสุดท้ายจะแรงที่สุดแนะนำให้คลิกซ้ายค้างไปเลย สุดท้ายนะครับผมอายาโตะจะมี stack ขึ้นทางด้านขวานะครับมากสุด 4 ขั้นที่ C0 นะครับ5ขั้นที่ C2 นะครับ stack ตรงนี้นะครับจะทำให้ skill ธาตุนะทำ damage มากขึ้นนะครับตามเปอร์เซ็นต์ HP สูงสุดของอายาโตะนะครับแล้วก็วิธีการเก็บ stack ก็ง่ายๆครับผมฟันไปเลยฮะก็จะเพิ่ม 1 2 3 4 จนเต็มไปนะครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมไมเมนวันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill คามิซาโตะอาร์ตซุยยูกันนะครับ ก็ skill นี้มันก็ย้อมแมวมาจาก ulti ของการอยู่นะครับแค่เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำนะครับผมก็ถ้าเกิดแค่ไม่มีการอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับพอเรากด ulti แล้วเนี่ยอายาโตะจะสร้าง field น้ำขึ้นมานะครับผมทำ damage ธาตุน้ำอย่างต่อเนื่องต่อ monster ที่อยู่ในวงนะครับผมระยะเวลาต่อเนื่อง 18 วินาทีนะครับ cooldown 20 วินาทีนะครับนั่นหมายความว่า ulti มี downtime แค่ 2 วินาทีเท่านั้นเองครับแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับปัญหาอยู่ที่พลังงานธาตุที่ใช้ 80 เลยนะครับซึ่งมันเยอะมากๆครับผมอายาโตะอาจจะต้องเล่นกับธาตุน้ำอีกตัวหนึ่งไม่ก็เล่นกับไรเดนเพื่อให้ไรเดนเนี่ยฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับอายาโตะนะครับผมเพื่อที่จะเล่น ulti ได้ทันนะครับผมแล้ว ulti ก็ยังมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่ว่าใครที่อยู่ในวงนะครับผมจะเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติขึ้นนะครับผมก็สามารถเอาไป buff ตัวอย่างโยอิมิยะได้นะครับผมหรือว่าตัวละครอะไรก็ตามที่ทำ damage จากการโจมตีปกตินะครับผมการชาร์จโจมตีไม่นับนะครับแล้วก็การ buff ตรงนี้นะครับสามารถ buff ตัวอายาโตะเองได้ด้วยเช่นกันนะครับผม Passive แรกนะครับ เมื่ออายาโตะใช้ skill ธาตุเนี่ยอายาโตะจะได้ stack นามิเซน2ขั้นทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าร่างเงาของอายาโตะระเบิดเนี่ยจะได้ stack ตันทันทีนะครับ ไม่ว่าที่ C0 หรือ C2 นะ passive นี้ดีมากนะครับทำให้ stack อายาโตะเนี่ยตันตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ passive ที่2นะครับ เมื่ออายาโตะไม่ได้อยู่บน field เนี่ยเราก็มีพลังงานธาตุต่ำกว่า 40 เนี่ยจะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้ตัวเอง 2 หน่วยทุกๆ 1 วินาทีนะครับ ก็ passive นี้จะช่วยเรื่องปัญหา energy ให้กับอายาโตะนะครับ แต่ว่าช่วยได้ไม่มากนะครับ เพราะเนื่องจากอายาโตะส่วนใหญ่อยู่บน field อยู่แล้ว เพราะงั้นก็ช่วยได้เล็กน้อยนะครับ passive สุดท้ายนะครับ เมื่ออายาโตะทำอาหารเนี่ยมีโอกาส 18%ที่จะได้รับอาหารรสชาติประหลาดเพิ่มขึ้น 1 จานนะครับ ก็ passive เหมือนกับของฮูเถาก็เข้ากับบุคลิกพี่แกเขาดีนะฮะ
โทมะทำอาหารให้แดกหน่อยกูทำไม่เป็น
สไตล์การเล่นของ kamisato ayato นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ขี้เกียจและไม่อยากทำเหี้ยอะไรในชีวิตเลย นอกจากคลิกซ้ายเนี่ย ตัวนี้เหมาะกับคุณนะครับอายาโตะนะครับผมเป็นตัว damage ธาตุน้ำที่อยู่บน field ซะส่วนใหญ่ กด skill ธาตุแล้วก็คลิกซ้ายค้าง แล้วมันก็ฟันให้คุณแล้วมันก็เล็งให้คุณเองเลยนะครับ วง AOE ของ skill ธาตุกว้างมากนะครับผมถือว่าดีมากๆ ในทุกๆ rotation เนี่ยผมแนะนำให้กด ulti ของอายาโตะก่อนนะครับ เนื่องจากข้อเสียอันใหญ่หลวงของเขาเนี่ยก็คือแอนิเมชัน ulti ของเขาเนี่ยแหละครับที่ใช้เวลานานมาก ผมเลยแนะนำให้กด ulti ของอายาโตะก่อนครับแล้วค่อยนำ support ออกมานะครับใช้ skill ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับผมให้อายาโตะนะครับกลับมากด skill ธาตุนะครับแล้วก็ฟัน ในส่วนของอาวุธของ kamisato ayato นะครับดาบที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ยก็ดาบประจำตัวฮารานนะครับมาดูในส่วนของ F2P กันดีกว่านะครับ Free to Play นะครับก็ดาบ craft 4ดาวอเมโนมะนะครับก็ให้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ passive เนี่ยพอเราใช้ skill ธาตุมันจะเก็บ stack ที่ดาบนะครับได้มากสุด3 stack พอกด ulti ปุ๊บจะคืน Energy ให้นะครับยิ่งขัดเยอะก็คืน Energy เยอะนะครับผมก็ถือว่าเป็นดาบที่โอเคนะครับไม่ได้ดีแล้วไม่ได้แย่นะครับแต่ในเรื่องของแฟชั่นเนี่ยคือเข้ากับพี่โตะสุดๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของดาบ BP นะครับ The Black Sword นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นดาบ4ดาวที่ดีที่สุดดีกว่า 5 ดาวบางเล่มอีกนะครับเพราะว่า passive เนี่ยเข้ากับตัวพี่แกมากออฟลองเป็นอัตราคีนะครับผม passive เนี่ยการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20%นะครับที่ขัด 1 ยิ่งขัดเยอะก็ยิ่งแรงกว่านี้ได้อีกนะครับนอกจากนี้นะครับยัง heal ให้ตัวเองด้วย 60%ของพลังโจมตีนะครับทั้งดูดเลือดแล้วก็ passive โคตรจะเข้ากับพี่โตะถือว่าดีมากครับสำหรับใครที่พร้อมที่จะเปย์ให้พี่โตะได้จัดเลยฮะ Black Cliff Long Sword นะครับก็เป็นดาบจากร้าน Star Glitter นะก็ถ้าเกิดว่าใครสุ่มกาชามาแล้วมีเหรียญเหลือเนี่ยแนะนำให้แลกเลยนะครับเพราะว่ามันให้ crit damage ที่เยอะแล้วก็ passive เนี่ยเมื่อเราฆ่า monster มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราครับมากสุด3 stack นะเป็นดาบที่แรงมากเลยระดับหนึ่งสำหรับสายฟรีนะครับดาบฟาวเนียสนะครับดาบที่ใครถือก็ดือใครถือก็เก่งให้การฟื้นฟูพลังงานที่เยอะมากพร้อมกับ passive ที่ให้ energy ขาวให้ support เพื่อนร่วมทีมได้ดีมากเลยนะครับ Sacrificial Sword นะครับเป็นดาบที่เล่นสนุกมากนะครับเนื่องจาก passive เนี่ยทำให้สามารถใช้ skill ธาตุได้ 2 ครั้งนะครับและนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับไม่มีอะไรดีเลยครับผมแนะนำถ้าอยากได้ฟื้นฟูพลังงานเนี่ยใช้ฟาวเนียสดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเอาไว้เล่นสนุกเนี่ยดาบนี้ผมแนะนำเลยครับดาบเคอร์ชิงนะครับดาบที่ให้ stat รองเหมือนกับอเมโนมานะครับผมแต่ว่าต่างกันที่ passive นะถ้าเล่นอายาโตะในทีมของเทเซอร์หรือชาร์จไฟฟ้าเนี่ยผมแนะนำดาบนี้ทำ damage ได้มากกว่าอเมโนมาอีกนะครับ แล้วก็ดาบเทพ 3 ดาวนะครับ Harbinger of Dawn นะครับ ถ้าสามารถเลี้ยงเลือดอายาโตะได้มากกว่า 90%เนี่ย แนะนำดาบนี้เลยนะครับ เพราะว่าให้ทั้งความแรงคีและอัตราคีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นดาบที่ดีมากเลยครับผม กลับมาที่ดาบ 5 ดาวที่ผมจะแนะนำอีก 2 เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มแรกนะจะเป็นดาบ Jade นะครับ Jade Cutter นะครับ ซึ่งเป็นดาบที่ดีกับอายาโตะมากๆนะครับ เนื่องจากว่าให้อัตราคีที่เยอะมากนะครับพร้อมกับ passive ที่เพิ่มเลือดให้กับผู้ใช้นะครับ ซึ่ง passive ตรงนี้จะคล้องกับ stack นามิเซนของอายาโตะนะครับ ที่จะทำให้อายาโตะตีแรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ HP สูงสุดของอายาโตะนะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับ Mistsplitter นะครับให้ crit damage ที่เยอะมากพร้อมกับ passive ที่ให้โบนัสธาตุที่เยอะมากนะครับก็ถือว่าเป็นดาบที่ดีเลย 2 เล่มนี้ ในส่วนของ artifact ของอายาโตะนะครับเซตที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ยก็จะเป็นเซต Echo นะครับทุกๆการโจมตีปกติจะมีโอกาส 36%ที่จะเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติเป็น 70%ของพลังโจมตีของอายาโตะนะครับมันสุ่มดวง RNG เล็กน้อยนะครับถ้าใครไม่ชอบนะครับก็เล่น 4 Heart of Depth หรือ 4 Gladiator ก็ได้เหมือนกันนะครับโดย 2 เซตนี้นะครับ damage ต่างกันไม่ค่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเลือกเซตที่มี substat ที่สวยกว่า แล้วก็ใช้เซตนั้นเลยครับมีอีกเซตหนึ่งนะครับที่แนะนำไว้เล่นสนุกนะครับนั่นก็คือเซต Thunder Fury นะครับโดยเซตนี้นะครับต้องเล่นในทีม Tracer หรือชาร์จไฟฟ้านะครับจะทำ damage ชาร์จไฟฟ้ามากขึ้น 40%นะครับแล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ทำปฏิกิริยาธาตุเนี่ยจะลด cooldown ของ skill ธาตุลง 1 วินาทีนะครับถ้าเราเล่นดีๆนะครับอายาโตะจะไม่มี cooldown skill ธาตุเลยนะครับมันจะเล่นสนุกมากนะครับแต่ในเรื่องของ damage เนี่ยอาจจะสู้เซตอื่นไม่ได้เพราะงั้นเอาไว้เล่นสนุกก็พอครับในส่วนของออฟลองนะครับเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตเปอร์เซ็นต์อัตราคีความแรงคีถ้าเป็นไปได้นะครับนาฬิกาเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะถ้วยเป็นโบนัสความเสียหายน้ำแล้วก็อย่างสุดท้ายหมวกเป็นความแรงคีอัตราคีและแต่ว่าอายาโตะของคุณขาดอะไรนะครับ stat อายาโตะของผมที่ถือดาบ BP อยู่ประมาณนี้นะครับการฟื้นฟูพลังงานขั้นต่ำให้ได้สัก 140กำลังดีนะครับถ้าไม่มีอะไรเด่นนะอัตราคีเนี่ยขั้นต่ำสัก 70กำลังดีครับผมถ้าได้มากกว่านั้นก็ถือว่าดีมากมาดูกันในส่วนกลุ่มดาวของท่านอายาโตะกันดีกว่านะฮะ ว้าว ดูนี่สิฮะ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 40%ต่อศัตรูที่มีพลังชีวิตน้อยกว่า 50%นะฮะ ก็กลุ่มดาวนี้ก็ทำให้ damage เพิ่มขึ้นไม่มากขนาดนั้นนะครับ กลุ่มดาวที่ 2 นะครับ stack ในเปอร์เซ็นต์จากที่มีตันแค่4 stack เนี่ยจะเป็น5 stack นะครับ แล้วก็ถ้ามี stack อย่างน้อย3ขั้นเนี่ยจะทำให้พลังชีวิตสูงสุดของอายาโตะเพิ่มขึ้น 50%ก็ทำให้เพิ่ม damage ได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ กลุ่มดาวที่3นะครับก็เพิ่มเลเวลให้กับ skill ท่า3เลเวลนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเพิ่ม damage ได้ดีเลย แล้วก็กลุ่มดาวที่4นะครับพออายาโตะใช้ ulti เนี่ยทุกคนที่อยู่ในวงจะได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 15%นะครับ รวมถึงตัวอายาโตะด้วยนะครับ ก็ทำให้อายาโตะฟันได้จำนวนมากขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากเลยนะครับ กลุ่มดาวที่5นะครับผมจะเพิ่มเลเวลให้กับ skill ulti ของอายาโตะ3ขั้นนะครับ ก็อันนี้ไม่ค่อยสำคัญขนาดนั้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่เวลาอายาโตะเปิด ulti เนี่ยไม่ได้เน้น damage นะครับ แต่เน้นเป็นการแปะธาตุแล้วก็ใช้งาน buff มากกว่านะครับ ส่วนกลุ่มดาวสุดท้ายนะครับก็พออายาโตะใช้ skill ธาตุแล้วเนี่ยการฟันครั้งแรกเนี่ยอายาโตะจะฟันเป็น 3 ครั้งนะครับคือในแนวว่าเราฟันไป 1 ครั้ง แล้วจะมีร่างเงาเพิ่มขึ้นมาฟันเพิ่มอีก 2 ครั้งแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับไอ้ฟัน 2 ครั้งเนี่ยจะเป็น damage 450%ของพลังโจมตีของอายาโตะซึ่งกลุ่มดาวนี้จะทำให้อายาโตะนะครับสามารถ burst damage ในช่วงแรกได้เยอะมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่เท่แล้วก็ดีมากๆเลยครับในส่วนของการจัดทีมให้อายาโตะนะครับ ผมแนะนำตัวละครแรกเลยนะครับก็คือ ryujinzs นะครับเป็นตัวละครที่ buff อายาโตะได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะใน stance ทากิเมกุริคันกะเนี่ยที่อายาโตะฟันเป็นดาบน้ำเนี่ยนับว่าเป็นการโจมตีปกตินะครับซึ่ง ryujinzs buff ความแรงในการโจมตีปกตินะครับทำให้อายาโตะฟันแรงมากๆเลยนะครับและยิ่ง ryujinzs C6 แล้วเนี่ยอายาโตะก็ยิ่งฟันได้เร็วนะครับจำนวนครั้งที่มากขึ้นถือว่าเป็นตัวละครที่เข้ากับอายาโตะมากๆเลยนะครับแนะนำนะครับ ryujinzs ไปกับอายาโตะเนี่ยที่เหลืออีก2ตัวเนี่ยจะเป็นใครก็ได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นทีม Tracer หรือชาร์จไฟฟ้านะครับประกอบไปด้วย2น้ำ2ไฟฟ้านะครับหรือจะเป็น1น้ำ3ไฟฟ้าก็ได้เช่นกันนะครับประกอบด้วยอายาโตะนะครับซิงชิวหรือเออร์หลานนะครับชินบุหรือไรเดนโชกุนนะครับแล้วก็เป่ยโตนะหรือฟิชเชลแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ damage อายาโตะที่มากกว่านี้แล้วเนี่ยก็อาจจะเอาซิงชิวออกแล้วก็เอา ryujinzs กลับเข้ามานะครับในส่วนของตรงนี้จะเป็นทีม freeze หรือทีมแช่แข็งนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทั้ง 3 ตัวละครนี้เป็นแค่ตัวแทนธาตุน้ำแข็งนะเพราะว่าผมไม่มีธาตุน้ำแข็ง 5 ดาวเลยนะครับจะเล่นอายาโตะกับโรซาเลียก็ได้นะครับหรือจะเล่นอายาโตะกับน้องสาวอายากะก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเล่นอายาโตะกับการยูก็ดีนะครับเพราะ ulti ของ 2 ตัวละครนี้เนี่ยใช้ร่วมกันได้ดีมากเลยนะครับก็ลองไปประยุกต์กันเอานะครับอีกตัวหนึ่งอาจจะสลับออกแล้วใส่เป็นธาตุลมก็ได้นะครับเพื่อเอาไว้กระจายธาตุให้กับทีมครับผม Mono Hydro ครับน้ำล้วนนะครับ4ตัวเลย ทีมสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับจะเป็น Sun Fire จีนนะครับผมก็มีจีนเป็นหลักนะครับมีเบนเน็ตนะครับแล้วก็ ryujinzs แล้วก็ตัวของอายาโตะนะครับทีมนี้ทำ damage ออกมาได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าไม่มีทางตายครับมี2 healer อย่างนี้ก็หลังจากที่เราคุยกันมาอย่างนานเนี่ยก็ได้เวลาของท่านเวอร์จิลเอ้ยของท่านอายาโตะนะครับว่าการลง Abyss ชั้น12จะเป็นยังไงเอาไปดูกันเลยเพลงมา
Bury the light deep within. Cast aside, there's no coming home. We're burning chaos in the wind, drifting in the ocean all
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปไกด์วิดีโอของอายาโตะนะครับผมส่วนตัวผมคิดว่าท่านอายาโตะเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็เก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับเล่นง่ายเล่นสบายนะครับไม่ลำบากแต่ว่าก็ไม่ได้ OP จนเกินไปนะครับถ้าใครที่ขาด DPS ธาตุน้ำ5ดาวเก่งๆเนี่ยท่านอายาโตะเป็นให้ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับมาคอมเมนต์คุยเล่นกันได้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ